สำหรับโปรโมชั่นดีต้องมีการส่งมอบสำหรับเคสนี้ EP นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ออกรถได้จริงๆกับอาชีพ แม่ค้านะฮะกับเคสนี้ แม่ค้าขายปลาหมึกสดนะครับอยู่แถวอำเภอบ้านโป่งฮะจังหวัดราชบุรีนะฮะกับเคสนี้ก็เดี๋ยวไปชมกันนะฮะว่าที่บอกว่าจบจริงแล้วก็ลูกค้าออกแบบการตกแต่งมีแบบไหนบ้างยังไงบ้างนะฮะกับรุ่นนี้ฮะกับรุ่นที่ขายดีสุดๆนะฮะกับรุ่นนี้ Space Cab 1.9 LDA แต่งซิ่งคันนี้นะครับ ไปชมกันได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงวันนี้ส่งมอบรถยนต์นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะทาง Channel ทาง เพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งช่องนี้นะฮะกับวันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์คันนี้ครับคันที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คืออาชีพที่ถามกันเข้ามาเยอะกับอาชีพแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้านะฮะกับ แม่ค้าท่านนี้ ขายปลาหมึก ย่างนะครับปลาหมึกสดย่างนะครับเคสนี้ก็คือลูกค้าขายอยู่แถวบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับก็คือพิกัดก็คืออยู่แถวหน้าโรงแรมเกษมสุข บ้านโป่งนะฮะขายช่วงเย็นสำหรับลูกค้าที่อยู่โซนแถวนู้นก็แวะไปทักทายลูกค้าได้เลยฮะว่าลูกค้าเพิ่งรับรถใหม่ป้ายแดงไปนะครับจริงๆลูกค้าเขากลัวว่าการซื้อรถคันนี้จะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเพราะว่าหนึ่งคือลูกค้าไม่มีเวลาในการเดินทางนะครับต้องขายของทุกวัน แล้วก็ไม่มั่นใจด้วยว่าอาชีพของเขาจะซื้อรถใหม่ป้ายแดงตามเงื่อนไขที่ผมลงได้ไหมนะฮะแต่สุดท้าย ลูกค้าก็ทักเข้ามาใน inbox นะครับเข้ามาคุยรายละเอียดว่า อาชีพแบบของเขารายละเอียดประมาณนี้ทำได้ไหมแล้วผมก็ดูเอกสารทั้งหมดให้นะฮะแล้วก็ บอกแนวทางในการทำไฟแนนซ์ให้แล้วก็ยื่นเอกสารให้ไฟแนนซ์ดูพิจารณาครับและสุดท้ายไฟแนนซ์ก็ผ่านตามเงื่อนไขนะครับเคสนี้ก็คือดาวน์ ที่ 59,000 บาทนะครับแล้วก็แต่งซิ่งตามคลิปนี้เลยฮะเดี๋ยวไปชมกันฮะว่าการตกแต่งที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเองคันนี้จะสวยงามขนาดไหนนะฮะและที่สำคัญลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดทำเรื่องโดยที่ไม่ต้องเดินทางนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ไฟแนนซ์บริการถึงที่นะครับลูกค้าแค่อยู่ที่ร้านเดี๋ยวไฟแนนซ์จะวิ่งไป support ให้ถึงที่แบบนี้นะฮะเดี๋ยวไปชมครับกับคันนี้ กับการส่งมอบคันนี้วันที่ไปส่งมอบคันนี้เคสนี้นะครับนัดกันที่นครปฐมนะฮะส่งมอบตรงองค์พระปฐมเจดีย์ก็ส่งมอบเสร็จผมก็ไหว้สักการะ เพื่อขอพรนะฮะเพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนาะ สำหรับคนไทยนะฮะก็เดี๋ยวไปชมกันนะกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับที่ส่งมอบได้จริงถึงที่แล้วก็บรรยากาศการส่งมอบรถยนต์วันนั้นนะครับที่ลูกค้าเดินทางมารับรถเองแล้วก็ดีใจมากนะครับ และไปฟังความรู้สึกของลูกค้าที่อธิบายในการซื้อรถคันนี้นะครับผม ไปชมกันได้เลยครับผม สำหรับคันนี้นะครับกับการตกแต่งกับคันนี้ กับรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะฮะกับรุ่น Space Cab 1.9 LDA สีขาวคันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินชมการตกแต่งคันนี้กับโปรโมชั่นที่ลูกค้าได้รับกับคันนี้นะฮะคันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่าน ดาว 15% นะฮะใช้เงินออกรถเพียงแค่ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับ 59,000 บาทได้อะไรบ้างเดี๋ยวพาเดินชมได้เลยนะฮะคันนี้ก็คือลูกค้าใส่ล้อของเวลนะครับ รัดด้วยยาง 235 45 18 ล้อหน้านะฮะกดหน้าลงมา 2 นิ้ว ส่วนด้านท้ายก็คือใส่ซีรีส์265 40 18 นะฮะกดหลังลงมา 3 นิ้ว นี่ก็จะเป็นทรงของรถคันนี้นะฮะหน้า 2 หลัง 3 นะฮะ คันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์ม 60% รอบคันนะครับ นี่ฮะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างจะสวย แล้วก็ลงตัวอีกหนึ่งคันนะครับ อยู่ที่ลูกค้าว่าลูกค้าชอบ รถแนวไหนหรือแบบไหนก็แจ้งความประสงค์เข้ามาได้เลยเหมือนลูกค้าท่านนี้ทำไฟแนนซ์ผ่านก็อยากได้รถ อยากได้การตกแต่งลูกค้าเข้าไปดูในช่องแล้วก็บอกว่าอยากได้เหมือนคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองแวะเข้าไปดูในช่องได้เลยฮะว่าการตกแต่งรถแต่ละคันที่ตกแต่งแล้วส่งมอบไปที่ออนอยู่ในช่องชอบแบบไหนก็สามารถแคปหน้าจอส่งมาให้ ได้นะฮะสำหรับการตกแต่งรถนะครับ ส่วนด้านท้ายคันนี้ก็คือตามโปรโมชั่นอยู่แล้วลูกค้า ชอบท่อซิ่งก็ใส่ท่อซิ่งให้นะครับอย่างคันนี้ก็คือใส่ท่อซิ่งปลายไดให้นะครับ ท่อเดินตรงทั้งเส้นนะฮะไม่มี พักยิงยาวถึงท้ายเลยนะครับส่วนด้านท้ายก็คือใส่ ค้ำหลบป้ายนะฮะคันนี้ลูกค้าถอดกันชนหลังออก นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ สวยลงตัวนะฮะกับ FC ท่านนี้ครับกับอาชีพแม่ค้านะฮะอยู่จังหวัดนครปฐม ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะฮะที่ส่งมอบได้จริงกับอาชีพแม่ค้านะครับ ค้าขายออกได้ไหมนี่คือคำตอบอีกหนึ่งคันนะฮะที่สามารถทำจบภายใต้เงื่อนไขที่ดาว 15% ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 59,000 บาทเท่านั้นนะฮะคันนี้ ส่วนด้านในนะครับ นี่ฮะด้านในสำหรับคันนี้ก็จะมีติดตั้งวัดบูธให้1ตัวนะครับพอลูกค้าเลือกเป็นกระบะ liner ลูกค้าไม่เอา Defi นะฮะตรงนี้ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์ พร้อมส่งมอบนะครับกับรถที่สามารถออก ได้ตามโปรโมชั่นโปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็วัดที่ตาม การส่งมอบรถยนต์นะฮะที่ว่าจบตามโปรโมชั่นหรือเปล่าหลักเคสนี้ก็คือจัดให้ตามโปรโมชั่นแล้วก็จบจริงตามที่แจ้งไว้นะฮะเดี๋ยวไปชมฮะกับบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์วันนี้ฮะ กับหลังป้ายแดงแต่งซิ่งส่งมอบรถยนต์ อีกแล้วนะครับผม ตอนนี้เดินทางมาถึงที่ส่งมอบรถเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมอยู่ที่นครปฐมนะฮะ ด้านหลังผมก็คือ นี่ครับองค์พระปฐมเจดีย์นะฮะ นี่ฮะตอนนี้ก็คืออยู่กับเจ้า Isuzu D-Max 1.9
เชิญนะ
Space Cab
เชิญมา
LDA คันนี้ครับ
ผู้ บารมีหลวงพ่อผู้รวยใครที่จะถวายปูนกับลูกนะ
พร้อมที่จะส่งมอบ ลูกค้า
ปูนลูกละ 100 บาทนะมี
ก็คืออยู่ที่นครปฐมนะฮะไปอาชีพ
22ลูกนะสร้างกำแพงแก้วในปี
แม่ค้านะครับ ก็เดี๋ยวส่งมอบคันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์
วันนี้ขอให้เป็นบารมีหลวงพ่อเอายกลูกวัดพระพร
คันนี้ให้ชมนะครับ กับโปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงๆ ลูกค้ามารับรถจริงๆฮะ
ใครได้ยินเสียงแบบนั้นเป็นเสียงสั่งนะตรงนี้นะ
โปรโมชั่นดีไม่ดีก็คือดูที่การส่งมอบรถยนต์ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่
ผู้ใจบุญ ใครหนอใครหนอพอที่จะแผ่บารมีถวายปูนกับโลกหนึ่ง
จบจริงตามโปรโมชั่นฮะ เนี่ยฮะกับหลังป้ายแดงแต่งซิ่งฮะคอยติดตามชมได้เลยนะครับ
ใครมีศรัทธามั่นคงร่มเย็นเป็นสุข
LDA มีกุญแจอยู่2ดอกนะครับ นี่ สลับกันใช้ได้เลย
ได้
ตรงนี้ อันนี้คือเล่มป้ายแดงนะครับเล่มป้ายแดงก็คือมีค่ามัดจำ 3,000 บาทลูกค้าจะได้เงินคืนตอนที่ลูกค้าได้รับป้ายขาว
ค่ะ ค่ะ
ป้ายขาวเดี๋ยวผมจะแจ้งว่าได้ป้ายแล้วขอที่อยู่ในการจัดส่งแล้วก็ผมจะส่งมาให้ ลงทะเบียนมาให้นะครับตรงนี้ อันนี้ลูกค้าล็อกเลขไหมฮะหรือว่าจดได้เลย ถ้าไม่ล็อกก็จดได้เลยประมาณเดือนนึงก็ได้เลขเลย
เออ
เลขอะไรก็ได้
นานแล้วเนาะได้
ถ้าเราไม่เลือกเลขอ่ะ
อ๋อ
นั่นเขาเรียกว่าล็อก
อ๋อ
เพราะบางทีเห็นรถมันไม่ได้ซื้อกันบ่อยๆไง
จ้า
ใช่นานๆซื้อ
พอนานจะซื้อที
จดเลยเนาะเดี๋ยวป้ายเร็วเอาไว้
อ่า
กันตำรวจด้วย ตอนนี้ผมมาส่งมอบรถนะฮะตอนนี้อยู่ที่นครปฐมอยู่ท่าองค์พระปฐมเจดีย์นะฮะตอนนี้กับเคสนี้กับอาชีพแม่ค้าเนาะ
ใช่
ถามง่ายๆพี่จบจริงปะ
จริงค่ะ
เนี่ยฮะได้รถรับจริงๆเนาะลูกค้าก็คือดูในช่อง
รับจริงจบจริง ใช่ค่ะ
เห็นคนอื่นทำได้ แล้วเราก็คืออยากได้แบบตามที่เขาลงเนาะแล้วสุดท้ายก็ได้จริงๆเนาะ
ใช่ครับได้ครับ
น่ากลัวไหมครับพี่บอกก็หน่อยน่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ไม่น่ากลัวเลย
เพราะว่าออนไลน์เนาะผมก็ไม่รู้ว่าต้องให้ลูกค้าเป็นคนบอกว่าการทำธุรกรรมแบบนี้จริงๆอ่ะอยู่ที่ว่า
ใช่
ความเชื่อมั่นผมพยายามทำให้มันเกิดความเชื่อมั่นที่สุด แล้วอยู่ที่ลูกค้าพิจารณาแล้วพอดีลูกค้าเลือกพิจารณาที่ผม ก็เลยจัดให้ตามเงื่อนไขเนาะอาจจะมีการโดนปรับดาวบ้างแต่ข้อดีก็คือเราก็จะผ่อนถูกลงแค่นั้นเอง
ค่ะ
นะครับแต่ก็ได้รถตามที่เราต้องการออกแบบเอง
ต้องการ ใช่
ดีไซน์
ดีไซน์เอง
ทุกอย่าง
ได้ตามที่ต้องการ ถูกใจเปล่า
ถูกใจมาก
อืม ขอบคุณครับพี่หลัง
<laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งเคสครับที่ลูกค้าติดตามมาแล้วออกได้จริง ก็เอามาลงในช่องให้เห็นว่า ทุกอาชีพออกรถได้หมดอะเนาะขออย่างเดียวคือขอให้ข้อมูลที่ตรงแค่นั้นเองเดี๋ยวทางผมจะทำเรื่องให้แล้วก็รับรถใหม่ป้ายแดงแบบคันนี้แหละ โอเคขอบคุณมากนะครับ
ค่ะพี่
ขอบคุณครับ
ใช้ดีบอกต่อแค่นั้นเองนะครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ติดตามการส่งมอบรถยนต์ ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับ ว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทย ก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ